ครับท่านทั้งหลาย ก่อนที่เราจะเดินทางท่องเที่ยวไปใน31ภพภูมิ อาตมาก็ขอเชิญชวนให้พวกเราทั้งหลายนะครับ ตรวจสอบศีลกันอีกครั้งนะครับย้ำศีลนะครับและขณะเดียวกันนะครับเราก็คงจะต้องเตรียมอุปกรณ์นะครับป้องกันตัวในการเดินทาง อย่าลืมว่านะครับตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปในเขตอันตราย นะครับที่ที่มีคนที่มีเวรมีกรรมกับเรา อาจจะเคยทำกรรมร่วมกับเราเอาไว้ เขายังอยู่ในเขตซึ่งเอาเบาหน่อยครับรู้สึกมันจะมีเสียงวิ่งวิ่งวิ่งเสียงมันแรงไปบ้าง นะครับเอาละท่านทั้งหลาย ที่ที่เราจะไปนั้นมีความอันตรายเพราะว่า มีคนที่เคยมีกรรมเกี่ยวเนื่องกับเรายังตกระกรรมลำบากอยู่ก็มี อย่าลืมนะครับ สิ่งต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็เคยผ่านมาแล้ว และ ถ้าเรายังทำตัว เหลวไหลอยู่บางครั้งเราอาจจะต้องกลับไปผ่านมันอีก แต่ก่อนที่จะไปผ่านในบริเวณที่เหล่านี้นะครับการเดินทางของเรานี้เราจะต้องป้องกันตัวนะครับ เดินทางในอวกาศก็ต้องแต่งชุดมนุษย์อวกาศ ถูกต้องไหมครับแต่นี้เราเดินทางไปใน31ภพภูมิก็ต้องใส่เครื่องแบบใส่อุปกรณ์แต่งชุดเดินทางให้มันเรียบร้อยรัดกุมเพื่อป้องกันพยันตรายที่จะเกิดขึ้นขอเชิญท่านทั้งหลายครับ สมาทานศีลกันก่อน พุทโธ ธัมโม
ธัมโม
สังโฆ
สังโฆ
ศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์
ศีลข้อหนึ่งไม่ฆ่าสัตว์
ศีลข้อสองไม่ลักทรัพย์
ศีลข้อสองไม่ลักทรัพย์
ศีลข้อสามไม่ประพฤติผิดในกาม
ศีลข้อสามไม่ประพฤติผิดในกาม
ศีลข้อสี่ไม่พูดเท็จ
ศีลข้อสี่ไม่พูดเท็จ
ศีลข้อห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมา
ศีลข้อห้าไม่ดื่มสุราและของมึนเมา
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตั้งใจรักษาศีลแล้ว
ตั้งใจรักษาศีลแล้ว
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
คือผู้มีศีล
คือผู้มีศีล
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้มีศีล
บัดนี้ข้าพเจ้าทั้งหลายผู้มีศีล
จะเดินทางไปใน31ภพภูมิ
จะเดินทางไปใน31ภพภูมิ
ขอให้อำนาจศีลนี้
ขอให้อำนาจศีลนี้
จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
เดินทางโดยสวัสดิภาพ
ไม่ได้รับพยันตรายทั้งปวง
ไม่ได้รับอันตรายทั้งปวง
ณ บัดนี้เป็นต้นไป
ณ บัดนี้เป็นต้นไป
นะครับเอามือลงได้ตอนนี้เราต้องมีที่พึ่งที่ระลึกมี สรณะนะครับฉะนั้นการเดินทางของเรานะครับมีผู้ใหญ่ช่วยดูแลเป็นประโยชน์ไหมเป็นประโยชน์นะครับงั้นขอพวกเรานะครับรับไตรสรณคมแต่ด้วยการว่าเป็น ภาษาสไตล์อินเดียนะครับว่าพร้อมกันนะครับ พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ รอบที่สอง พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ รอบที่สาม พุทธัง สรณัง คัจฉา มิ ธัมมัง สรณัง คัจฉา มิ สังฆัง สรณัง คัจฉา มิ ถ้าท่านพร้อมแล้วอาตมาก็จะทำท่านทั้งหลายออกเดินทาง แต่ก่อนที่เราจะออกเดินทางครับก็ขอให้ท่านทั้งหลายได้ทำความรู้จักกับสถานที่เราอยู่กันก่อน สถานที่เราอยู่กันนั้นเขามีชื่อเรียกว่า มงคลจักรวาล ที่ที่เราอยู่นั้นเรียกว่ามงคลจักรวาลจักรวาลอันเป็นมงคลเป็นที่เจริญอย่างยิ่งทำไมถึงเรียกว่ามงคลจักรวาล ท่านทั้งหลาย จักรวาลที่เราอยู่นั้น ถือว่าเป็นจุดศูนย์กลาง ของเอกภพ จักรวาลที่เราอยู่นั้นอยู่ตรง center อยู่ตรงศูนย์กลางของเอกภพ หลายๆคนอาจจะเริ่มค้านในใจเพราะเราเคยศึกษามาจากตำราฝรั่งเขาบอกว่า นะครับกล้องโทรทัศน์ฮับเบิล ส่องขึ้นไปในอวกาศมองเห็นกาแล็กซี่และดวงดาวทั้งหลายกำลังวิ่งออกไปทุกทิศทุกทางนะครับ ทีนี้ เขาก็ถอยหลังกลับไปว่าในอดีตนะครับในระยะเวลาอันไกลโพ้นนั้นเคยมีการระเบิดครั้งใหญ่ การระเบิดครั้งใหญ่นั้นเรียกว่าบิ๊กแบงนะครับบิ๊กแบง แล้วสาดจักรวาลออกไปนะครับสาดเทหวัตถุออกไปนะครับสาดสสารทั้งหลายออกไปแล้วมันค่อยๆรวมตัวกันกลายเป็นจักรวาลนะครับเป็นกาแล็กซี่เป็นเนบูล่าเป็นอะไรต่างๆมากมายก่ายกองอยู่ในอวกาศ ปัญหาก็คือว่า ท่านทั้งหลายคนที่เป็นนักวิทยาศาสตร์ชาวต่างประเทศหรือชาวตะวันตกนั้นเขาไม่กล้าคิดว่าเราคืออยู่ที่ศูนย์กลางจักรวาล เขาบอกว่าเราอาจจะอยู่ณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งบนผิวลูกโป่งเวลามันระเบิดนะครับมันระเบิดบึ้มแล้วขยายตัวอย่างนี้นะครับถูกต้องไหมนะครับขยายตัวออกไปก็เหมือนกับลูกโป่งที่ถูกเป่าให้ค่อยๆพองตัวออกมานะครับทีนี้เขาบอกว่าเราอยู่ณตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่งบนผิวลูกโป่ง ซึ่งถ้าอยู่จุดใดจุดหนึ่งบนผิวลูกโป่งเราจะเห็นว่าจุดอื่นๆบนผิวลูกโป่งกำลังห่างจากเราไปในทุกทิศทุกทาง แต่ขอโทษนะครับถ้าคุณนึกถึงผิวลูกโป่ง นะครับสิ่งที่เราอยู่ใกล้ๆเรามันจะต้องออกไปในระนาบเดียวถูกต้องไหมครับแต่นี่มันเห็นออกไปในทุกทิศทุกทาง มันไม่ได้ออกไปในระนาบเดียวนั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่ามันไม่น่าใช่การขยายตัวแบบผิวลูกโป่งแต่มันน่าจะ การที่เราเห็นออกไปทุกทิศทางในทางพุทธศาสนาบอกว่าตำแหน่งที่โลกเราอยู่นั้นที่เรียกว่ามงคลจักรวาลนั้นคือศูนย์กลางของเอกภพเลย เขามี นะครับท่านทั้งหลาย นึกถึงตอนที่พระพุทธเจ้าของเรา จะตรัสรู้ เขาบอกว่า พระพุทธเจ้าทั้งหลายนั้นจะตรัสรู้ณที่ตำแหน่งไหน พระพุทธเจ้าทั้งหลายจะตรัสรู้นะครับณตำแหน่งซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของแผ่นดิน เขาบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ย นะครับจักรวาลประกอบด้วยน้ำ แล้ว พอน้ำเนี่ยเคยเห็นไหมครับที่เวลาน้ำนะครับโนนผิวน้ำมันจะค่อยมีฝาน้ำเกิดขึ้นมา แล้วเขาบอกว่าไอ้จากไอ้ฝาน้ำเนี่ยมันจะค่อยๆรวมขึ้นมากลายเป็นแผ่นดินนะครับกลายเป็นง้วนดงง้วนดินอะไรต่างๆขึ้นมาจนกระทั่งกลายเป็นแผ่นดินเกิดขึ้น เขาบอกว่าตำแหน่งไหนเป็นตำแหน่งเริ่มต้นของแผ่นดินตำแหน่งนั้นเป็นจะต้องเป็นตำแหน่งซึ่งพระพุทธเจ้าจะไปตรัสรู้ ทีนี้ท่านทั้งหลายลองดูครับ พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จะไปตรัสรู้ณตำแหน่งเดียวกันคือตำแหน่งเริ่มต้นของแผ่นดิน ในยุคของเรานะครับในยุคมหากัปนี้ที่เรียกว่าภัทรกัป มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ถึงกี่พระองค์ครับ พระเจ้า5พระองค์และพระพุทธเจ้าของเรานั้นเป็นพระองค์ที่4นะครับเป็นพระเจ้าพระองค์ที่4พระพุทธเจ้า5พระองค์และพระพุทธเจ้าของเรานั้นเป็นพระองค์ที่4ในประวัติพุทธประวัติบอกไว้ว่าก่อนที่พระองค์จะตรัสรู้ พระองค์ทรงรับข้าวมัทุปายาตจากใครครับ นางสุชาดาถวายข้าวมัทุปายาตด้วยถาดทองใช่ไหมครับ แล้วพระองค์เป็นไงครับพระองค์ก็หลังจากนะครับเสวยภัตตาหารนะครับมื้อก่อนมื้อสำคัญที่สุดมื้อหนึ่งก็คือมื้อที่ก่อนที่จะตรัสรู้พระองค์ก็เสด็จไปลอยถาด ที่ริมฝั่งแม่น้ำเนรัญชรา นะครับ พระองค์อธิษฐานว่าถ้าพระองค์จะได้ตรัสรู้นะครับซึ่งอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณอันยิ่งใหญ่ก็คือการตรัสรู้ธรรมอันยิ่งใหญ่นั้นแล้วเนี่ยขอให้ถาดนี้จงลอยทวนน้ำขึ้นไป ปรากฏถาดลอยทวนน้ำไหมครับถาดลอยทวนน้ำขึ้นไปชั่วระยะหนึ่งแล้วก็จมลงไป ตามประวัติเล่าไว้ว่า ถาดทองใบนั้นจมลงไปภายใต้แม่น้ำเนรัญชราดุ้งดิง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 แล้วก็ลงไปซ้อนกับถาดที่อยู่แล้วแต่เดิมอีก3ถาดลงไปดิ้ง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 กลิ้งลงไปซ้อนกันพอดีเป็นถาดที่4มีถาดอยู่เบื้องอยู่ก่อนแล้วถึง3ถาด นะครับและถาดที่พระองค์ฉันนะครับทรงเสวยภัตตาหารนั้นก็เป็นถาดที่4ลงไปกลิ้งซ้อนกับไอ้ถาดที่อยู่แล้วทั้ง3ถาด ตรงนั้นมีพญานาคเฝ้าอยู่ เขาบอกว่าพญานาคเนี่ยขี้เศร้ามาก แกได้ยินเสียงกลิ้งแกก็ฟื้นขึ้นมา อ๋อมาตรัสรู้อีกองค์หนึ่งแล้ว นะครับหลับต่อ นะ <laughs> ครับประวัติเขาเล่าไว้อย่างนั้น แล้วพระองค์ก็หลังจากที่พระองค์เสวยข้าวมธุปายาสแล้วพระองค์ก็เสด็จข้ามน้ำ นะครับไปอีกฝั่งหนึ่ง แล้วก็ไปนะครับที่เลือกทำเลที่เหมาะสมก็ไปเลือกเอาที่โคนต้นโพนะครับโคนต้นไม้นั้นเนี่ยเขาเรียกว่าต้นสมัยก่อนเนี่ยเขาเรียกว่าต้นอสัตถพฤกษ์นะครับอสัตถพฤกษ์เนี่ย คือซึ่งก็คือต้นโพของเราในวันนี้ พระองค์ทรงปูหญ้าคาลงณโคนต้นโพ และเสด็จประทับบนหญ้าคาอธิษฐานให้หญ้าคานั้นเป็นรัตนบัลลังก์ถูกต้องไหมครับ เอาละ ตำแหน่งที่พระองค์ เสด็จไปประทับนั่งซึ่งมีต้นอสัตถพฤกษ์ตั้งอยู่นั้น ก็คือตำแหน่งเดียวกับที่พระเจ้าที่ผ่านมาแล้วทั้งสามพระองค์ได้เสด็จมาประทับและตรัสรู้ณตำแหน่งเดียวกันทั้งสิ้น นะครับลอยถาดก็ไปลอยที่เดียวกันและยังจมไปที่เดียวกันอีกงั้นตำแหน่งที่เป็นตำแหน่งต้นโพนะครับที่พระศรีมหาโพธิ์ที่ นะครับพุทธคยานั่นคือตำแหน่งที่สำคัญที่สุดตำแหน่งหนึ่งในจักรวาลนี้เพราะมันคือตำแหน่งศูนย์กลางของ จักรวาลเป็นตำแหน่งเริ่มต้นของแผ่นดินพระพุทธเจ้าที่ผ่านมาแล้วสามพระองค์มีใครบ้างครับองค์ที่หนึ่งกกุสันโธสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองชื่ออะไรครับโกนาคมโนโกนาคมนะครับสัมมาสัมพุทธเจ้า องค์ที่สามชื่อว่าพระนะครับกัสสโปนะครับกัสสปะสัมมาสัมพุทธเจ้าและพระพุทธเจ้าของเราเป็นองค์ที่สี่มีพระนามว่าพระโคตโมโคดมนะครับสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนองค์ต่อไปในอนาคตชื่ออะไรครับพระศรีอริยเมตไตรแล้วคุณคิดว่าท่านจะมาเสด็จมาตรัสรู้ตรงไหนก็ที่เดียวกันนะครับที่ตำแหน่งของพระศรีมหาโพธิ์ณปัจจุบันนี้ แต่ขอโทษนะครับต้นโพเนี่ยแปลว่าต้นไม้แห่งการตรัสรู้วันนี้ต้นอสัตถพฤกษ์ได้รับฉายาว่าต้นโพ แต่ในอนาคต อาจจะไม่ใช่ต้นอสัตถพฤกษ์ก็ได้อาจจะเป็นต้นไม้อื่นก็ได้นะครับซึ่งเขามีพยากรณ์ไว้แล้วว่าต้นอะไรแต่ที่อะไรนะ ของพระศรีอานิกากระทิงเหรอท่านอาจารย์คเชนนะครับบอกว่าต้น ต่อไปนะครับต้นกากระทิงจะไปงอกตรงตำแหน่งนั้นแทนแล้ว ต่อไปก็คือพระศรีอริยเมตไตรก็จะมาตรัสรู้ นะครับตำแหน่งนั้นเหมือนกันนะครับที่เดียวกัน เฮ้ยความคิดมันแวบขึ้นมาในหัวรู้ป่ะอะไร ก็ในเมื่อ ต่อไปต้นกากระทิงจะเป็นต้นไม้ ที่งอกขึ้นมาและเป็นต้นพระศรีมหาโพธิ์ในอนาคต เอ๊ะวันนี้เราไปปลูกต้นกากระทิงไว้แถวนั้นดีกันไหมเนี่ย เข้าท่านะเพราะอีกหน่อยนะครับมันจะงอกงามแล้วก็ดกดื่นอยู่ในแถบนั้นในที่สุดก็อาจจะลูกของมันหลานของมันอาจจะไปงอกตำแหน่งนั้นพอดีโอ้เข้าท่าอาจารย์ นะ03ปลูกแล้วเดี๋ยวผมจะเอาพันธุ์จาก03ไปปลูกที่นู่นต่อครับที่ต้นพระศรีมหาโพธิ์นะครับให้มันตรงตามพยากรณ์ เข้าท่าเหมือนกันนะ นะครับ ท่านทั้งหลายครับต้นไม้อะไรก็แล้วแต่ดันไปขึ้นณตำแหน่งซึ่งเป็นจุดเริ่มต้นของแผ่นดินและเป็นพอดีจังหวะที่พระพุทธเจ้าไปตรัสรู้ต้นนั้นจะถูกเรียกชื่อว่าต้นโพครับก็คืออะไรครับบางครั้งบางสมัยนะครับก็เป็นต้นกากระทิงเป็นต้นอสัตตพฤกษ์บางทีก็เป็นต้นไทรเป็นต้นนิโครธนะครับคือต้นไทรหรืออาจจะเป็นต้นมะม่วงก็มีนะครับหรือว่าแม้กระทั่งต้นไผ่ก็ยังเคยได้รับขนานชื่อว่าเป็นต้นโพเพราะพระพุทธเจ้าบางพระองค์ก็ไปตรัสรู้ใต้ต้นไผ่ก็มีเห็นไหมครับดังนั้นคำว่าต้นโพนั้นเป็นชื่อแปลว่าต้นไม้แห่งการตรัสรู้ครับท่านทั้งหลายนี่คือความสำคัญของนะครับมงคลจักรวาลมงคลจักรวาลนั้นประกอบด้วยทวีป4ทวีปทวีปที่เราอยู่นั้นมีชื่อว่านี่ครับยัมบูดีปะนะครับยัมบูดีปะนะครับก็คือชมพูทวีปนั่นเองนะครับชมพูทวีปหรือยัมบูดีปะมีความสำคัญอย่างมากเพราะว่าเป็นทวีปที่เกิดของอริยบุคคลทั้งหลายได้นะครับนี่ครับพระอริยบุคคลพระอรหันต์นะครับพระอนาคามีสกิทาคามีพระอะไรครับโสดาบันนะครับจะเกิดได้ในชมพูทวีปรูปพระที่เห็นยงโยยงยงอยู่เนี่ยครับเขาแทนที่ เป็นภาพนะครับตัวแทนของพระ อริยบุคคลทั้ง อะไรครับ8บุคคล4จำพวกเนี่ย8บุคคล4จำพวกโสดานะครับโสดาปฏิมรรคโสดาปฏิผลสกทาคามีมรรคสกทาคามีผลอนาคามีมรรคอนาคามีผลอรหัตมรรคอรหัตผลแต่หลวงพี่จำไม่ได้ว่ารูปไหนเป็นรูปไหนนะครับอันนี้ยังไม่ขอบรรยายนะครับยังงงๆอยู่เหมือนกันนะฮะท่านทั้งหลายครับชมพูทวีปนั้นมีสันฐานทวีปเป็นรูปทรงอะไรครับรูปเหมือนรูปไข่ เขาบอกว่ามนุษย์เกิดในทวีปไหนจะมีหน้านะครับมีทรงหน้าตามสันฐานของทวีปสังเกตนะครับเพื่อนๆเราทั้งหลายนะครับหันไปดูรอบๆเนี่ยหน้าเป็นรูปไข่รีๆนะครับ นะครับรูปรีๆเป็นรูปไข่แต่ท่านทั้งหลายครับ ชมพูทวีปนั้นมีความน่าสนใจอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า เป็นที่เกิดของมนุษย์และเดรัจฉานทั้งหลายนอกจากนี้แล้วอายุของคนที่เกิดในชมพูทวีปนั้นไม่คงที่อายุของคนที่เกิดในชมพูทวีปนั้นบางช่วงก็ยาวเหลือเกินบางช่วงก็สั้นเหลือเกิน ยามที่อายุยืนยาวอายุยืนยาวนานถึงขนาดที่เรียกว่า นึกถึงเลข10แล้วยกกำลัง140ก็คือมีเลข0 140ตัวต่อท้ายนึกออกไหมครับเลข1แล้วก็มีเลข0 140ตัวต่อท้ายเนี่ยนี่คือความยืนยาวของอายุมนุษย์บนโลกมนุษย์เรานี่แหละครับ อายุไม่คงที่นะครับเริ่มจาก10กำลัง140นะครับค่อยๆถดถอยมาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งเหลือ10ปีและกลับยืนยาวขึ้นมาอีกกลายเป็น10กำลัง140ปีใหม่แล้วก็ถอยหดสั้นลงไปจนเหลือ10ปีแล้วก็ยืนยาวขึ้นมาอีกจนเป็น10กำลัง140ปีใหม่อีกครั้งหนึ่งเป็นอย่างนี้วนเวียนไปวนเวียนมานะครับนี่คืออายุของมนุษย์ในชมพูทวีป ไหนๆมาถึงตรงนี้แล้วก็ ชวนกันมาดูเรื่องเวลากันสักหน่อยดีไหมครับจะได้เกิดความเข้าใจในเรื่องเวลาที่เขาบอกว่าอสงไขยกับเกิดอะไรเป็นยังไงนะครับขออนุญาต แถวเอาละไปดูรูปไหนดีกว่าตึ๊ด นี่เลยรูปนี้เลยนะครับ รูปนี้นะครับอยู่ข้างใต้ของท่านนะครับมันจะมีรูปนี้อยู่นะครับจะเห็นอยู่นะเอาละเรามาดูกันครับว่ารูปนี้หมายถึงอะไรเดี๋ยวก่อน full scale ซะก่อนนะครับ full screen ปึ๊บนะครับบวกบวกนะ ครับท่านทั้งหลายครับที่เห็นอยู่ในกรอบนี้ นะครับที่เห็นอยู่บนจอนั้นนี่คือระยะเวลา1มหากัปนะครับจากนะครับจุดนี้จากขอบนี้ถึงขอบนี้นะครับ4ช่องนี้รวมกันแล้วเรียกว่า1มหากัปนี่1มหากัปนะครับ1มหากัปนั้นแบ่งเป็น4ช่วงนะครับแต่ละช่วงเรียกว่าอสงไขยกัปแน่นะครับ อย่าไปคิดอะไรมากครับชื่อมันสับไปสับมา ฟังแล้วอาจจะสับสนเล็กน้อยนะครับ1มหากัปนี่ตลอดแนวนี้นะครับเรียกว่านะครับ1มหากัปหรือ1กัน1กัป1กัน1มหากัปนี่ความหมายเดียวกันก็คืออันเดียวกันทั้งหมดนะครับ คือระยะตั้งแต่ช่วงแรกครับโลกกำลังว่างเปล่าแปลว่าอะไรครับจักรวาลไม่ปรากฏทุกอย่างรวมกันเป็นจุดเล็กกว่าจุด เป็นช่วงที่เขาเรียกว่ามันเป็น origin อยู่เป็นจุดอยู่จะใช้ระยะเวลาทั้งหมด1ใน4ของระยะเวลาของมหากัปนะครับนี่นะครับตรงนี้ช่วงเวลาที่โลกกำลังว่างเปล่าพอผ่านเวลาไปแล้ว1ใน4ก็จะเกิดการระเบิดครั้งใหญ่นะครับตรงนี้ที่เรียกว่าบิ๊กแบงนะครับบิ๊กเปรี้ยงนะครับหรือมหากัมปนาตใหญ่แล้วแต่จะตั้งชื่ออะไรนะครับเกิดการระเบิดครั้งใหญ่จากไอ้จุดเล็กนิดเดียวที่มีความหนาแน่นสูงมากนะครับระเบิดและสาดตัวออกมา ฟอร์มตัวกันเกิดขึ้นเป็นจักรวาลนี้ครับจักรวาลกำลังเกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้นกำลังเกิดขึ้นขยายตัวนะครับขยายตัวอย่างรวดเร็วใช้เวลาไปทั้งหมดคือ1ใน4ของระยะเวลามหากัป ท่านทั้งหลายครับครั้นถึงตรงนี้แล้ว นะครับก็เข้าสู่ระยะซึ่งนะครับจักรวาลหรือเอกภพกำลังเสถียรนะครับโลกกำลังดำเนินอยู่นะครับนี่ก็คือช่วงระยะเวลาอีก1ใน4ซึ่งเป็นช่วงเวลานะครับซึ่งมนุษย์เกิดขึ้นได้มนุษย์นะครับจะเกิดขึ้นได้เพียงแค่1ใน4ของระยะเวลาของมหากัปเท่านั้นคือช่วงนี้เท่านั้นนะครับหลังจากนั้นพอผ่านเวลาไปแล้วอีก1ใน4อันนี้นะครับก็จะถึงช่วงที่จักรวาลถูกทำลายล้าง นะครับด้วยอำนาจของ gravity force แรงโน้มถ่วงจะดึงเอานะครับสารวัตถุทั้งหลายนะครับซึ่งมีความหยาบแม้กระทั่งจิตนะครับซึ่งไม่สามารถพัฒนาให้ละเอียด คือไม่สามารถทำฌานจนเลยฌานหนึ่งขึ้นไปถึงฌานสองได้นับจากฌานสองเป็นต้นไปรอดแต่ถ้าจากฌานหนึ่งลงไปนี่เกลี้ยงครับถูกแรง gravity force ดึงให้เข้ามารวมกันนะครับจนกลายเป็นจุดใหม่อีกหนึ่งครั้ง ตรงนี้ครับอำนาจของแรงโน้มถ่วงนะครับแรง gravity force จะดึงเอานะครับ สรรพชีวิตสรรพสัตว์นะครับหรือว่าสารวัตถุทั้งหลายให้รวมกันแล้วก็เครียดตัวลงมาจนกระทั่งรวมกันแล้วกลายเป็นจุดอีกหนึ่งครั้งเรียกว่า Big Crunch หรือ Big Crush เรียกได้ทั้งสองอย่างนะครับจาก Big Bang จนถึง Big Crush นะครับเอาละท่านทั้งหลาย นี่คือระยะเวลาหนึ่งมหากัปซึ่งอาตมาก็ได้อธิบายไปแล้วว่าหนึ่งมหากัปนั้นเปรียบเทียบได้กับระยะเวลาที่ถ้าเราขุดหลุมลึก1โยชน์กว้าง1โยชน์ยาว1โยชน์นะครับ กว้าง16กิโลเมตรยาว16กิโลเมตรนะครับลึก16กิโลเมตรว่ากันไปนะครับกว้าง16กิโลยาว16กิโลลึก16กิโล ทุกๆ100ปีเทวดาเอาเม็ดงา1เม็ดมาโยนลงไปในหลุม นะครับจนกระทั่งเม็ดงาสะสมจนเต็มเสมอปากหลุมนะครับนั่นคือระยะเวลา1มหากัปตกลงนานไหมครับนานโคตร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 นะครับ <laughs> ท่านทั้งหลายครับนี่คือระยะเวลา1มหากัป เขาบอกว่าการเป็นความเป็นไปของการสิ้นสุดของมหากัปนั้นเนี่ยสามารถสิ้นสุดได้3วิธี1ถูกทำลายล้างด้วยไฟนี่ครับ2ถูกทำลายล้างด้วยน้ำ และ3ถูกทำลายล้างด้วยลม นะครับไฟน้ำลมนะครับ ทีนี้ แล้วมันสำคัญหรือมีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับ ถ้าถูกทำลายด้วยไฟ มันจะทำลายไปจนถึงมหาพรหมารูปภพนะครับแต่ถ้าถูกทำลายด้วยน้ำเลยขึ้นไปอีกครับเลยไปถึงเดี๋ยวก่อนใครรอดอยู่บ้าง พรหมฌานสองก็ไม่เหลือ นะครับอภัสรพรหมไปเกลี้ยงไปถึง หัวหน้าใหญ่ ถ้าจำไม่ผิดนะครับหัวหน้าใหญ่ของพรหมชั้นสาม นะครับเดี๋ยวเราจะดูเรื่องพรหมกันนะครับ ส่วนถ้าเป็นถูกทำลายด้วยลมหัวหน้าใหญ่ของพรหมฌานสามเนี่ยก็ไม่รอดเกลี้ยงหมดนะครับ ต้องหนีเหนือไปต้องหนีไปให้ถึงฌานสี่ ทำไมถึงไอ้วงจรของการถูกทำลายด้วยไฟน้ำลมมีความสำคัญอย่างไรครับท่านมาดูข้างบนนี่ครับนี่ นะครับมหากัปรอบใหญ่ ท่านดูให้ดีนะครับการทำลายล้างของมหากัปนะครับจะถูกทำลายด้วยไฟไป7ครั้ง1 2 3 4 5 6 7แล้วถูกทำลายด้วยน้ำ1ครั้งนะครับเป็นอย่างนี้ไป7รอบถูกทำลายด้วยไฟไป1 2 3 4 5 6 7แล้วก็ถูกทำลายด้วยน้ำ1ครั้งเป็นอย่างนี้ไป7รอบแล้วรอบที่8รอบสุดท้ายไอ้ถูกทำลายด้วยลมเพียงครั้งเดียวนะครับแสดงว่านับเป็นแนวนอนคือ8นะครับนับแนวตั้ง1 2 3 4 5 6 7 8 8 8เท่าไหร่ครับ64แปลว่า1รอบใหญ่คือ64มหากัปนั้นจะมีการทำลายด้วยลมเพียงครั้งเดียว นะครับทุกๆ64มหากัปจะมีการทำลายด้วยลม1ครั้ง จะมีการถูกทำลายด้วยน้ำ7ครั้งนอกนั้นเป็นการทำลายด้วยไฟทั้งสิ้น นะครับเป็นไซเคิลของมันอย่างนี้ เอาละครับแล้ว มันสำคัญอย่างไรมาดูกันต่อครับ ท่านทั้งหลายครับ ช่วงเวลาที่มนุษย์จะเกิดขึ้นได้นั้นมีเพียงแค่1ใน4ของมหากัปใช่ไหมครับบอกไปแล้วเอาละครับท่านทั้งหลายมาดูฟากนี้บ้างครับที่ท่านเห็นอยู่นี้คือช่วงเวลา บล็อกนี้บล็อกเดียวนะครับไอ้ช่วงเวลาที่โลกดำเนินอยู่ สามารถแบ่งได้เป็น64ช่วง1 2 3 4 5 6 7 8แล้วมองแนวดิ่งนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 8 8เท่าไหร่ครับ64เหมือนกัน64ของช่วงอายุที่ขึ้นขึ้นลงลงครับเมื่อกี้เราให้ฟังว่าอายุมนุษย์ในชมพูทวีปไม่แน่นอนไม่คงที่ใช่ไหมครับเริ่มต้นเนี่ยคือ10กำลัง140ปีนะครับแล้วหดเรื่อยๆลงจนเหลือ10แล้วกลับไปเป็น10กำลัง140ใหม่แล้วก็หดลงมาเหลือ10กลับไปเป็น10กำลัง140ใหม่แล้วก็หดลงเหลือ10เป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆทั้งหมด64รอบครับ ฉะนั้นมาดูไอ้ช่องใดช่องหนึ่งนะครับช่องเดียวเท่านั้นนะครับนี่ครับแต่ละช่อง เริ่มจากมนุษย์อายุนะครับ หนึ่งช่องเนี่ยเขาเรียกว่าอันตรกัปนะครับฉะนั้นไอ้หนึ่งบล็อกที่มนุษย์เกิดขึ้นได้เนี่ยนะครับสามารถแบ่งได้เป็น64อันตรกัปนะครับขึ้นลงเนี่ย64รอบแต่ละรอบเรียกว่า1อันตรกัป ไอ้1อันตรกัปนั้นมีลักษณะเป็นเช่นไรนี่ครับอายุเริ่มต้นที่10กำลัง140ปีนะครับแล้วค่อยๆหดสั้นลงมาจนเหลือแสนปีหดลงมาจนกระทั่งเหลือ100ปีจนกระทั่งเหลือ10ปีแล้วกลับไปยืนยาวเป็น100ปีเป็นแสนปีเป็น10กำลัง140ปีใหม่นะครับขึ้นขึ้นลงลงอย่างนี้ ที่มันน่าสนใจก็คือตรงนี้ครับ ท่านทั้งหลาย ช่วงเวลาที่มนุษย์อายุยืนยาวนะครับ10กำลัง140ปีถึง100ถึงอายุแสนปีเนี่ย จะไม่มีพระพุทธเจ้ามาตรัสรู้ เขาถึงเรียกว่าสุญญะอายุกัปเป็นอายุกัปที่สูญเปล่าพระพุทธเจ้าจะไม่ตรัสรู้ในช่วงนี้ทำไมหรือเปล่า เพราะว่าตอน ไอ้เหตุที่มนุษย์อายุสั้นลงเพราะอะไร เพราะว่ามนุษย์เลวขึ้นครับค่า คือความเลวโดยเฉลี่ยเพิ่มขึ้นอายุก็เลยลดลงมันมีอัตราการลดลงของอายุอยู่ที่ทุกๆ100 ปีอายุลดลง1ปีนะครับทุกๆ100 ปีอายุลดลง1ปีทุกๆ100 ปีอายุลดลง1ปีไล่ไปจนกระทั่งมนุษย์อายุเหลือแสนปีท่านทั้งหลายครับลองดูว่า พระพุทธเจ้านะครับจะไม่ตรัสรู้ในขณะที่มนุษย์อายุเกินแสนปีด้วยเหตุว่ามนุษย์สมัยนั้นยังมีคุณความดีมากอยู่ ฉะนั้นชีวิตบนโลกนี้ค่อนข้างมีความสุข เมื่อมีความสุขนะครับทุกคนเป็นคนดีนะครับ การที่พระเจ้าจะมาเปิดมาเผยแผ่ศาสนาให้ได้รับผลสำเร็จเนี่ยครับ มันต้องเห็นทุกข์จึงจะเห็นธรรมใช่ไหมครับอริยสัจสี่เริ่มต้นด้วยอะไรครับทุกข์ครับทุกข์เป็นสิ่งที่ต้องกำหนดรู้ในเมื่อชีวิตค่อนข้างมีความสุขทุกคนเป็นคนดีมันมองเห็นทุกข์ง่ายไหมไม่เห็นครับฉะนั้น ตอนใดก็ตามที่มนุษย์อายุเกินแสนปีขึ้นไปนะครับพระพุทธเจ้าไม่มาตรัสรู้ และเช่นเดียวกันครับในเขตอายุซึ่งตั้งแต่100 ปีจนถึง10 ปีและ10 ปีกลับไปถึง100 ปีนั้นก็ถือว่าเป็นสุญญะอายุกัปด้วยหมายความว่าไงครับพระพุทธเจ้าก็ไม่มาตรัสรู้ตอนช่วงที่มนุษย์อายุน้อยกว่า100 ปีเหตุผลก็คืออะไรครับชั่วเกินไปครับสันดานเสียนิสัยเสียมาสอนแล้วไม่ขึ้นครับไม่ work นะครับฉะนั้นในช่วงระหว่างมนุษย์อายุน้อยกว่า100 ปีนะครับถอยจนไปถึง10 ปีแล้วกลับไป100 ปีเนี่ยช่วงนี้พระพุทธเจ้าไม่มาตรัสรู้ฉะนั้นโอกาสที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ได้อยู่แค่ตรงไหนครับตรงช่องสองช่องนี้ครับระหว่างแสนปีถึง100 ปีหรือ100 ปีถึงแสนปี ขาลงหรือว่าขาขึ้นนะครับในขาลงหรือว่าขาขึ้นฉะนั้นช่วงนี้เท่านั้นที่พระพุทธเจ้าจะมาตรัสรู้ได้ ท่านทั้งหลายครับ พระพุทธเจ้าของเราจะมาตรัสรู้ในระหว่างมนุษย์อายุแสนปีถึง100 ปีหรือ100 ปีถึงแสนปี เดี๋ยวก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นเดี๋ยวจะให้รายละเอียดนะครับแต่ว่ามีอะไรน่าสนใจสิ่งที่น่าสนใจก็คือว่า แล้วตอนนี้ เราอยู่